ช่วงนี้นะคะหนิงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวเชียงรายทุกๆคนนะคะ ทุกคนคือเห็นข่าวน้ำท่วมแล้วแบบสงสารมากๆค่ะทุกคนหนิงดูข่าวแล้วสงสารมากค่ะทุกคนเห็นน้ำป่ามันไหลมาเนี่ยมันไหลมาเร็วนะคะ ทุกคนแล้วแบบบางคนแบบไม่มีที่จะอยู่ค่ะ ทุกคนแล้วแบบอพยพกันแบบแต่คนไทยนี่ดีนะคะ ทุกคนเวลาแบบมีปัญหาอะไรเงี้ยคือแบบช่วยกันนะคะ ทุกคนสามัคคีกันเนาะยังไงก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเชียงรายทุกๆคนนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะหนิงก็จะมาทำแกงกะหรี่หมูนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าจะกินเมนูอะไรเนาะนึกขึ้นได้ว่ามีมันฝรั่งแครอทนะคะ ทุกคนก็เลยว่าจะทำเมนูนี้ มีใครเป็นเหมือนหนิงไหมเป็นเด็กต่างจังหวัดแต่มาทำงานที่กรุงเทพนะคะ ทุกคนหลังจากที่เรียนจบเนี่ยก็คือแบบไม่ค่อยได้กลับบ้านนะคะ คือเด็กต่างจังหวัดเนี่ยเขาเวลากลับบ้านแต่ละทีเนี่ยก็คือจะแบบมีคำถามบางคำถามนะคะ ทุกคนเช่นทำงานอะไร เงินเดือนเท่าไหร่ เมื่อไหร่จะมีแฟน เมื่อไหร่จะแต่งงาน เมื่อไหร่จะมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน คือบางทีหนิงรู้สึกว่ามันอึดอัดนะคะ ทุกคนหนิงไม่รู้ว่าคนใหญ่เขาแบบผู้ใหญ่เขามีความคิดเห็นกันยังไงนะคะ ทุกคนแล้วก็มีข้อเปรียบเทียบมีการเปรียบเทียบกันนะคะ ทุกคนบางทีหนิงแบบรู้สึกอึดอัดมากๆนะคะ ทุกคนหนิงเนี่ยมีความรู้สึกว่าหนิงเนี่ยอยู่กรุงเทพหนิงมีความสบายใจมากกว่านะคะ ทุกคนมีเพื่อนๆคนไหนที่เจอสถานการณ์แบบหนิงไหมมาแชร์กันนะคะหนักสุดเนี่ยคือโดนถามเรื่องงานของแฟนนะคะ ว่าแฟนทำงานอะไรให้เงินเดือนใช้ไหมหนิงก็อยากจะถามนะคะว่าใครมันเป็นคนคิดเอ่อ definition ของคำว่ามีแฟนฝรั่งหรือว่ามีแฟนต่างชาติเนี่ยจะต้องให้เงินเดือนนะคะ ทุกคนหนิงเข้าใจนะคะว่าคือคบกันอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนมันก็ต้องแบบมีส่วนได้ส่วนเสียเนาะอันนี้แบบพูดตรงๆนะคะ ทุกคนแต่หนิงมองว่าถ้าผู้ชายหรือว่าผู้หญิงหนิงมองว่าผู้ชายถ้าผู้ชายมันรักผู้หญิงจริงเนี่ยค่ะทุกคนมันคงแบบไม่ปล่อยให้แฟนตัวเองหรือว่าภรรยาตัวเองลำบากหรอกเออจะให้น้อยให้มากมันก็เป็นเอ่อส่วนที่เขาให้แฟนหรือว่าภรรยาของเขานะคะ ทุกคนคือหนิงเนี่ยโดนถามอะไรมาแบบนี้ค่ะ ทุกคนหนิงรู้สึกว่ามันอึดอัดมากๆใครที่เป็นเหมือนหนิงบ้างคอมเมนต์บอกหนิงหน่อยนะคะคลิปวิดีโอนี้นะคะ ภาพกับเสียงอาจจะแบบไม่ตรงกันนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนิงด้วยนะ